มาก
อยากไปอีก ตังก็ได้สนุกก็สนุกไปเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ที่เด็กบาร์โฮสเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีนะ
ทำไม อ่า
ผมก็มีความรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันก็เป็นอาชีพที่แบบ จริงๆไม่ได้สนับสนุนให้คนมาเป็นเด็กบาร์โฮสนะแต่หมายถึงว่ามันก็เป็นอีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยสัมผัสไงว่าพอเราไปสัมผัสแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็ ถ้าเรามันสนุกไงสนุกเพราะว่าเราได้ drink จริงไม่มีมา set up mock up อะไรเงี้ยตังก็ได้แล้วสนุกสนานลงไปเป่ายิงฉุบอะไรก็สนุกดีอะไรเงี้ย
เราบ้าง
ก็ดูมีบัลลังก์ขึ้นแค่นั้นแหละคือเจ้าของเขาก็ ตัวเล็กลงหลังจากที่เขาคิดว่าเราเป็นแค่เด็กสับเยี่ยวหรือว่าเด็กโบกรถอะไรเงี้ยแต่เราก็ไปสร้างมูลค่าให้กับร้านเขาได้ทุกวันนี้ร้านเขาอยู่ได้ก็เพราะเรา
ส่งมาบาทแล้วค่ะ อ๋อเคมเลยเคม
เคม
เลยอ่ะ
หนักใจกับพี่นัทเทพหัสดินเลย
อ้าวไม่หมายถึงว่า
ไม่ได้หนักใจเลยคือที่ไม่หนักใจเลยก็คือป๋องกับหอย
ทำไมอ่ะ อันนั้นเขาถอดเสื้อเลยนะ
เขาถอดเสื้อจนแขกบอกว่าใส่เถอะ
อ่า
จะขอยึดดริงก์ แล้วไม่ได้หนักใจเลยคือไปแบบจริงๆน่ะอยากจะไปทำคอนเทนต์อยากไปรู้ว่าอาชีพนี้มันเป็นแบบไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไปยืนจริงแล้วก็อยากจะรู้ว่าจะมีคนซื้อ drink เราจริงๆหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันมีจริงเลยก็รู้สึกแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงก็ตกใจนิดนึงเลยงานเอ็นของเราตอนนี้ก็เข้ามาไม่ขาดสายเลยว่ารับงานเอ็นไหม
อืม
ผมก็เอ็นได้หมดเลยนะคะแต่ก็คือไม่จับไม่สัมผัสนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวสู้แบบไม่ไหวแล้วเพราะว่า ไม่ค่อยขึ้นแล้ว <laughs> ก็คือไปสนุกสนุกแหละก็คือไปช่วยเพื่อนโปรโมทร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างพอเราไปเสร็จปุ๊บคุณบีมก็เห็นบอกอ้าวพี่บอยไปที่เล่นฟิตเนสด้วยกันเขาจะต้องแบบอยากดำเนินรอยตาม
คือตอนนี้นะด้วยความที่ผมว่า สังคมนี้มันก็น่ากลัวนะ ร้านไหนดังมากมันก็ถูกจับตามองมากอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าคุณต้นหอมตอนนี้เขาดีใจหรือเสียใจอยู่
อ๋อ
ที่ร้านเขาดังเพราะว่ามันก็มี1
เออ
2 3 4 อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องธุรกิจอ่ะคือเราก็อยากให้
อ่ะธุรกิจอ่ะ
คนทำธุรกิจมีตั้งความตั้งใจนะก็อยากให้ธุรกิจมันดำเนินไปได้อะไรเงี้ยอะไรที่เราแบบสามารถทำได้เราก็จะทำให้เพื่อนรักของเราได้มีโอกาสได้แบบ สนุกสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนหลังจากนี้ก็ปล่อยเป็นเรื่องของการบริหารจัดการของร้านเขาแล้วพี่บีมจริงๆก็เล่นฟิตเนสที่เดียวกันแล้วแต่เราเขาก็ไปไกลกว่าเราเลยคือแบบเขาเป็นคนตั้งใจมากเลยพี่บีมอ่ะเราเห็นเพราะว่าร่างหนึ่งของเราร่างทองหนึ่งของเราเราได้ไปแล้วแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหมันเหนื่อยเหลือเกินว่ะกับการที่จะได้ร่างทองได้ซิกแพคอะไรเงี้ยมันต้อง
อืม ใช่
cardio เหนื่อยมันต้องอาหารมันต้องคุมมันต้อง weight training อะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นพี่บีมเราก็คือแบบเราเห็นพี่บีมจากศูนย์น่ะแล้วพี่แบบโคตรตั้งใจเลยแล้วพอวันหนึ่งที่แบบถ่ายรูปแล้วแบบมีซิกแพคอ่ะอันนี้คือแม่งเราต้อง respect เขาเลยว่าเขาคือแบบคนที่แบบตั้งใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขามีมาแซวเราบ้างไหมคะเรื่องที่แบบเราไปเป็นบาร์โฮสมา
ยังไม่ได้เจอหลังจากนั้นเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ไปเล่นยิมเท่าไหร่แล้วเพราะว่าก็เริ่มปล่อยตัวเพราะว่าชอบการกินไงชอบมีความสุขกับการกินอะไรเงี้ยแต่ก็ไป
อ๋อ
weight บ้างไป maintain ตัวเองให้แบบมีร่างนี้อยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คือแบบ 100% ต้องเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย